อันนี้อยู่ช่องนี้
เดี๋ยวมันบ่ตรง
อันนี้ช่องนี้
เออก็นี่ล่ะอย่าให้มันปรับให้มันตรงนะ ตรงเลย
เป็นดีหรือยังอันนั้นปัดลงมายัง
อันนี้ก็ย่ำครับ
เนี่ยท่านี้ทำ4 ที ฝึกไปทำตัวเองทำไปเลย1 2 4 7 8 1 2 4 5 6 7 8แล้วก็ต้องมาเอ อยู่บล็อกนี้เหมือนเดิมเต้นเต้นเต้นจบจบเซตแล้วก็จะเป็น บล็อกจบใช่ไหมเต้น เต้นตอนจบเส้นอยากเส้นนี่บอก แล้วทีนี้ ให้เอาแบบนี้ 5 5 6 7 8 ไป 1 2 3 วาด 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8แต่อันนี้ยังไม่ต้องเป็น 5 6 7 8 ไม่อยากให้เป็น 5 ให้เป็น 5 6 7 8 ช้า 5 6 7 8 ใส่เพลงคนตกค่ะ สองแบบที่ให้ชี้เนี่ยก็คือคนที่ไม่มีอุปกรณ์อ่ะคือเอาอุปกรณ์เป็นเกจ แล้วไหลเข้ามาเลยหรือบนน้ำพุเอาเป็นเกจแล้วก็ลงเข้ามาเข้ามาบล็อกเดิม5ก็ดันขึ้นไปข้างบนแค่นี้ ไป
ไม่ว่าจะเป็นคุณหนูคุณน้องคุณลุง
ใช่เห็นทุกคน
นิดนึงนะ นี่มาแล้วนะ เดี๋ยวดูก่อนนะ ตรงไหนครับบอยศิริชัยลงมาหรือยังครับบอยศิริชัย บอยศิริชัยอยู่ไหนครับ ไหนบอยอยู่นี่โอ้ยบอยรูปหล่อ วันนี้นี่น่ารักมากเอานะอันนี้น้องสาว บอยศิริชัยกับตัวรูปสิ้นรูปหล่อตัวเป็นๆวันนี้เต็มที่ไหมบอยจัดเต็มสูงไหม บอยศิริชัยเอามานี่ก่อนเร็วมารัดมาเดี๋ยวต้องถ่ายรูปก่อน แอนอรดีมาหรือเปล่าวันนี้ ไหนแอนอ๋อคนนี้แอนอรดีเหรอโอ้โหดูสิผมเองไม่ได้ติดตามเลยโอ้ว่าใคร งั้นต้องถ่ายรูปคู่ทั้งสองคนก่อนระหว่างแอนอรดีกับบอย นะบอยศิริชัย ครับนี่ สองคนนี้เป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อปู่ถ้ามากราบไหว้หลวงพ่อปู่แล้วธุรกิจผมมาตั้งแต่เด็กเลยเหรอโอ้โหแล้วปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วบอย
ปีนี้36แล้วครับ
36แล้วแอนล่ะครับ
32ค่ะ
32อ๋อ30ยังแจ๋วใช่ไหมฮะโอ้โหน่ารักมากนี่เดี๋ยวจะทิ้งให้ปิดทอง ปิดทองก่อนไหว้หลวงพ่อปู่เพื่อเป็นสิริมงคลจะได้ลูกสวยรวยทรัพย์จะได้เสียงดีตลอดกาลจะดังไปทั่วฟ้าเมืองไทยนะฮะคณะเวทีของบอยศิริชัย ใจเกินร้อยโอ้โหวันนี้ดูสิ น่ารักทั้งนั้นเลยดูแต่ละคนสวยๆทั้งนั้นเลย